นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหะริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตังนะมัสสามิหะริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชะคุตาวิหะเรมุทิวสัง เยพรัมมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเม นะโมเตจะมังปาละยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมาเอกราชาหะริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตังนะมัสสามิหะริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชะคุตาวิหะเรมุรัตติงเยพรัมมนาเวทคุสัพพธัมเม เตเมนะโมเตจะมังปาละยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวาโมโร วาสมะกัปปยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหะริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตังนะมัสสามิหะริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชะคุตาวิหะเรมุทิวสัง เยพรัมมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเม นะโมเตจะมังปาละยันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมาเอกราชาหะริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตังนะมัสสามิหะริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชะคุตาวิหะเรมุรัตติงเยพรัมมนาเวทคุสัพพธัมเม เตเม นะโมเตจะมังปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวาโมโร วาสมะกัปปะยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหะริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตังนะมัสสามิหะริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชะคุตาวิหะเรมุทิวสัง เย พรัมมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเม นะโมเตจะมังปาละยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมาเอกราชาหะริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตังนะมัสสามิหะริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชะคุตาวิหะเรมุรัตติงเย พรัมมนาเวทคุสัพพธัมเม เตเม นะโมเตจะมังปาละยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวาโมโร วาสมะกัปปะยีติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหะริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตังนะมัสสามิหะริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชะคุตาวิหะเรมุทิวสัง เย พรัมมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเม นะโมเตจะมังปาละยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวาโมโรจารติเอสนา อเปตยัญจักขุมาเอกราชาหะริสวัณโณ ปฐวิปปภาโส ตังตังนะมัสสามิหะริสวัณณัง ปฐวิปปภาสัง ตยัชชะคุตาวิหะเรมุรัตติงเย พรัมมนาเวทคุสัพพธัมเม เตเม นะโมเตจะมังปาละยันตุ นะมัตถุพุทธานัง นะมัตถุโพธิยา นะโมวิมุตตานัง นะโมวิมุตติยา อิมังโสปริตตังกัตตวาโมโร วาสมะกัปปะยีติ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะคุตาวิหะเรมุ ทิวะสัง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เตเม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร จะระติ เอสนา อเปตยัญจักขุมา เอกราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะคุตาวิหะเรมุ รัตติง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เตเม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร วาสมะกัปปะยีติ อุเทตยัญจักขุมา เอกราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะคุตาวิหะเรมุ ทิวะสัง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เตเม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร จะระติ เอสนา อเปตยัญจักขุมา เอกราชา หะริสสะวัณโณ ปะฐะวิปปะภาโส ตัง ตัง นะมัสสามิ หะริสสะวัณณัง ปะฐะวิปปะภาสัง ตะยัชชะคุตาวิหะเรมุ รัตติง เย พราหมะณา เวทะคุ สัพพะธัมเม เตเม นะโม เต จะ มัง ปาละยันตุ นะมัตถุ พุทธานัง นะมัตถุ โพธิยา นะโม วิมุตตานัง นะโม วิมุตติยา อิมัง โส ปะริตตัง กัตวา โมโร วาสมะกัปปะยีติ